สวัสดียามเช้าครับสวนหลังบ้านการ์เด้น นำเสนอครับผมวันนี้ก็คือ ช้างด่างเหลืองครับช้างด่างเหลืองแล้วก็เลี้ยงนะครับ มีช้างด่างเหลืองแต่ช้างด่างขาวนี่ เลี้ยงไม่ค่อยโตครับ หลังจากกลับจากการส่งของต่างจังหวัด ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้เพิ่งออกจากโรงอบนะครับ อบไว้นาน อบไว้เป็นเกือบเดือนปกติแค่10 กว่าวันนะครับ เนี่ย โล่งเลย วันนี้ก็เลยแยกหน่อ น้องกล้วย อันนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็มาทำตรงนี้ครับ เพราะว่าเจอ อากาศร้อนครับอากาศร้อนบุษราคำล่อแร่ อันนี้ก็ไว้รองรับบุษราคำทั้งหมดเลยนะครับนี้ว่างๆก็เลยเอาประกายดาวมาลงไว้ก่อน เนี่ยมันบุษราคำนะครับ บุษราคำตัวเล็กๆก็ F S ลูก ทางสวนยังไม่ส่งมาก็ประมาณ 4-5 ต้นมั้งบุษราคำ ช่วงนี้ราคาจับต้องได้ครับเมื่อก่อนแพงมากนะครับ ต้นละเป็นล้าน ต้นละหลายแสนต้นละหลายหมื่น ตอนนี้ก็จับต้องได้เก็บเข้าสวนครับชอบทั้งปลูกครับนี่ทำเป็นแบบนี้อากาศเย็นๆเนี่ย สวนหลังบ้านการ์เด้นคำชะโนด อันนี้ก็ เตรียมนะครับตัวนี้ก็เป็นเสือ FB เตรียมตั้งแม่ด้วยแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าด้วยบางทีรอจนโตนะครับ โตมาก อันนี้ก็เห็นไหมแยกหน่อมายังทำจำนวนอยู่นะครับเพื่อจะขยายสวน ใครไม่เลี้ยงเราเลี้ยงครับนี่ก็ผสมดิน นะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนหลังบ้านการ์เด้นตอนเช้าๆครับผม อัปเดตให้ชม หลังจากพายุเข้านะครับพายุเข้าประมาณได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ ใบก็จะเป็นลักษณะนี้เลยก็ตัดทิ้งครับตัดทิ้งเยอะ ส่วนหลังบ้านการ์เด้น ต้นกล้วยเยอะครับ ช้างด่างขาวด่างเหลืองแล้วก็บุษราคำ บุษราคำนี่จะเลี้ยงทุกอย่างเลยครับทุกตัวเลย เสน่ห์จันดำด่าง แล้วก็บุษราคำชมพู ชมพูฟูมิน เหลืองพีช เลี้ยงหมดนะครับ ต้นไม้ ตัดเยอะครับใบ เนี่ยเห็นไหม โอ้ยตัดหลายร้อย หลายร้อยใบทีนี้ต้นไหนที่ ออกมาแล้ว หลุดเขียว ถอนทิ้งเลย ถอน เนี่ย นี่ขนาด มาจากสวน เอ็กตร้านะครับนครสวรรค์ดู โอ้มีแต่ใบสวยๆทีนี้พายุเข้าวันนั้นครับลูกเห็บลงดูใบจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ผมตัดทิ้งเยอะครับ เอาไว้ไม่ได้ ตัวนี้ก็มาจากสวนเอ็กตร้าครับ ที่ลงใน อะไรโบชัว ในราคานั่นแหละเนี่ยเอฟมา ก็แยกหน่อไปหลายหน่อแล้วล่ะ ส่วนมากจะเป็นเพิงลาวา พายุ เนี่ยเพิงลาวาเงี้ย ครับสวยๆอย่างงี้เลย ดูเขาเจอพายุใบไหนที่ไม่เจอก็ดีไปครับ ใบไหนที่เจอนี่มันใบใหม่นะครับเนี่ยใบใหม่ใบนี้ใบนี้ใบใหม่ ใบที่เจอเนี่ยดู โสมหมด ก็ไม่เป็นไรครับเลี้ยงใหม่ได้ของพวกนี้ ยังปลูกยังเลี้ยงกันอยู่นะครับสวนหลังบ้านการ์เด้น ก็แยกหน่อวันนี้ก็ประมาณ30นี่แหละ โนโน วันนั้นก็แยกออกไป ต้นใหญ่แบบนี้ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชอนตะวันนะครับชอนตะวัน ปกติสีจะแจ่มกว่านี้นะครับ จะออกเป็นสี เหลืองๆแล้วก็ส้มๆ นี่ชอนตะวันอันนี้ก็เป็นเพิงลาวานะครับเราคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ ไอ้ที่ซื้อมา ที่ลายไม่มีแล้วก็ เลี้ยงไว้ก็ปล่อยๆไปครับ แถมแจกไป นี่ครับลายจะเป็นแบบนี้ ดูทั้งลมทั้งพายุครับตัวนี้เป็นเสือ FB นะครับตัวนี้เป็นตระกูล FB แต่ดู เนี่ย อันนี้ที่แม่แกเข้าประกวดงานวันนั้นนะครับที่กรุงเทพดู พายุเข้าครับขาดลุงลิ่งหมดเนี่ยดู เสียดายมาก ดู ลายจัดมากพายุลูกเห็บลงครับ ตัดทิ้งในครั้งที่สองนะเนี่ย ดู หลายใบ ก็ เลี้ยงกันเยอะครับ ก็ยังทำก็ยังส่งได้เรื่อยๆครับ คอย คัดสายพันธุ์คัดลาย ยังเลี้ยงกันอยู่นะครับดู ปกติสีสวยมากครับ นี่ ยังเลี้ยงกันอยู่ อันนี้ ต้นนี้ไม่อยากพูด เนี่ยแต่ขอพูดเนี่ย มี5หน่อหลุดเขียว4เฮ้ยมี6หน่อหลุดเขียว5เพิ่งมาหน่อเดียว เนี่ยจะหลุดเขียวครับหลุดเขียวเนี่ย นี่หลุดเขียวนี่หลุดเขียว อันนี้มาจากฟาร์มใหญ่นะครับ ต้นแม่เขาต้นหนึ่ง3.5 ล้านครับเนี่ย รู้เลยถ้าพูดแบบนี้ ฟาร์มในประเทศไทยเนี่ย ต้นกล้วยในสวนในประเทศไทยเนี่ย แม่เขาต้นนี้มา3.5 ล้าน เจ้าของฟาร์มที่ซื้อกล้วยต้นละ10 ล้านนั่นแหละ อีกต้นหนึ่งที่เขาปิดมา3.5 ล้านนี่ลูกเขานะ สวยอยู่ แต่ให้ลูกไม่ดี วันนี้ก็ตัดออกเลยนะครับ นี่คือลักษณะคือเห็นไหม ไม่มีปัญหานะครับเนี่ยกล้วยมีปัญหา แทงแบบนี้มีปัญหา แล้วก็ลายเขาเริ่มไม่มีแล้วก็แก่แล้วครับ เกือบปีแล้วมั้งตัวนี้ ก็ตัด แต่งสาวใหม่ นี่ตัดแบบนี้เลยเห็นไหม นี่แต่งสาวใหม่ ดูลูกเขาเนี่ยเอาลูกเขาแทนก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกเขาเนี่ย เอาต้นนี้แทนก็ได้ เหมือนกับต้นนั้นครับ ต้นนั้นนะ เนี่ยปกติต้นนี้จังสวยเลย ต้นนี้ก็แทนนะครับแม่เขาตายเอาลูกเขามาแทน ดู อย่างงาม วันนี้ก็ตอนเย็นก็จะฉีด กันลาครับ ไม่ฉีดไม่ได้ ไม่อยู่บ้านหลายวันลาลงเพราะว่า หน้าฝนฤดูการ ฤดูฝนครับ หน้าฝน ลาลง โอเคครับผมฝากไปด้วยนะครับสวนหลังบ้านการ์เด้น ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ฝากกดติดตามด้วยเผื่อมีอะไรอัปเดตช่วงนี้ราคาต้นไม้ ก็ขาลงนะครับลงนานแล้วล่ะ แต่ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆลงได้ขึ้นได้ครับผมโอเคครับ